เชอะเชอะ
สองนาทีก็มีแห้งค่ะสารต่อผลงานก่อนหลอกก่อนลำเนาะ
เอาสองนาทีพ่อบอก
สองนาทีกับพ่อ
ก็หน่อยแท้
ก็ต้องเอาหลายดอก
มันสิแล้วอยู่บอก
เดี๋ยวเมียเขาสิจับได้เออแล้วอยู่ดอกสมมุติเอา อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาครองก็มากอดน้องจากสองนาทีกอดดนดนน้องยานคนเห็นเพราะน้องนั้นเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังฮักให้ความภักดีอยากกอดจากสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแห้ง แบ่งเวลามาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของเพิ่นต้องต้องกระเทินย้อนอายเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใครอยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม อันใดกอดพี่จากสองนาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองนาที เฮ้ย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  เจ้าอาจารย์นักดนตรีจ้า แบ่งเวลามาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของเพิ่นต้องต้องกระเทินย้อนอายเมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใครอยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม อันใดกอดพี่จากสองนาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดได้จากสองนาทีลอยมาให้ได้ไหมน้องอยากอายจากสองสมอง